สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับ อัปเดตสถานการณ์ตอน 1 ทุ่มครับ ตอนนี้ครับ รถลำโพงยังมาบ่ถึงเด้อครับ สายัณห์ซาวด์ยังมาไม่ถึงครับ อันนี้กำลังขึ้นไฟกันอยู่ครับ เวทีกำลังขึ้นไฟกันอยู่ครับ รอลุ้นช่วยกันพี่น้อง ลุ้นช่วยกัน ลุ้นช่วยกัน คนหลายแล้วพี่น้อง คนเต็มแล้ว งานงิ้วที่อำเภอบัวขาวครับ กุฉินารายณ์บัวขาวครับ งานงิ้วครับ ชมฟรีครับ ชมฟรี มื้อนี้น่าจะเป็นคืนสุดท้ายแล้วครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนนี้ใจเกินร้อยครับ ฝุ่น ฝุ่นพี่น้อง ฝุ่น ฝุ่น ฝุ่นก็แม่งไหว กำหนดการแสดงก็ 3 ทุ่มแล้วพี่น้อง มาลุ้นซอยกัน เมื่อกี้บอสเพิ่งโพสต์ลงจากเครื่อง น่าจะลงอยู่ขอนแก่นครับ ประมาณ 20 นาทีที่แล้ว เมื่อกี้ส่งพิกัดไปให้อุบลสายัณห์ซาวด์แล้ว ถามว่าฮอดไสยังบ่ตอบมาอยู่ ผมส่งพิกัดให้ลาวแล้ว คนบ้านเดียวกันครับ อุบลสายัณห์ซาวด์ น้องนุ่งครับ เห็นกันตั้งแต่แล่นคิวที่บัวนำกันพู้นแหละครับ ตั้งแต่น้อยๆ ตั้งแต่หมอเรียนอยู่ไอ้โรงเรียนเทคนิคพู้นล่ะ ตั้งแต่เป็นบ่าวแว้งพู้นล่ะครับ เพิ่นก็มีรถแล่นคิวนำกันกับผมคือกันครับ อุบลสายัณห์ แล่นคิว พิบูล อุบล วรินทร์ครับ รุ่นพ่อลาวแล่นรถครับ <coughs> แล่นรถนำ แล่น ตะกี้ลาวมีรถบัสพัดลมครับ ลาวก็แล่นหมอลำคือกันแต่สมัยก่อน พ่ออุบลสายัณห์ แล่นหมอลำกับผมนี่แหละ ศรีประไพกับอุบลสายัณห์ สมัยก่อน ซื้อรถลาว ซื้อรถสายัณห์ เต็มอาญะแล้วพี่น้อง เต็มอาญะแล้ว ครับไฟสาวน้อยกำลังขึ้นครับซ่อมมาแล้วครับไฟสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนเต็มแล้วคนหลายแล้ว
อันไปอยู่ป้า ไปแม่
พาพี่น้องย่างรอเบิ่งเยอะ พอสิไลฟ์สดผมว่าสัญญาณบ่มี ถ่ายมีคลิปเอาพี่น้อง
ไปเสียซื่อเสียค่าน้ำมันไปดอก
เดี๋ยวเข้ามาเด้อเด้อ
ทั้ง มิกเตรียมตัวไว้ครับมีลำโพงมากัน เสียบ เล่นได้เลยครับ อุ้ยมองสิย่างนะพี่น้อง เต็มไปหมดแล้ว งานฟรีงานฟรี ไฟก็กำลังขึ้นพี่น้อง ก็รอแต่รถลำโพงนั่นแหละครับ บ่น่าเกิน 2 ทุ่มหรือ2 ทุ่มครึ่งต้องถึงครับออกจากอุบลประมาณ4 โมง ระยะทางก็200โล อุบลยโส อุบลยโสนี่100ยโสมาเสลภูมิอีก35เสลภูมิมานี่60 90 2ประมาณ200โลพี่น้อง จากอุบลนี่ครับจากพิบูลก็เพิ่มบวกไปอีก45โล ก็ รวมๆ4 ชั่วโมงนะครับผม3 ชั่วโมงน้อยๆ4 ชั่วโมงแล้วแต่มันสิแล่นช้าแล่นเร็วเนาะ แล่นบ่ได้จอด ก็น่าสิประมาณสัก3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยครับน่าจะฮอด3 ชั่วโมงครึ่งกันออกจาก อุบล4 โมงหรือ5 โมงครับ ประมาณ2 ทุ่มครับ น่าจะถึง
บ่เก็บลูกแล้วมันก็หุบลูกมันเนี่ย มันว่าเกี่ยวลูกไม่ดี บ่ได้ส่ง 3 โมง เดี๋ยว อันบอกแล้วว่าส่งรูปมาให้เบิ่งแน่ ส่งอัน เออ เลย เจ้าไทยเลยส่งมา
เป็นหมู่เดียวกันอยู่แม่นบ่
บ่ แล้วก็อายุแก่แล้ว
เย็น อากาศเย็นครับ คันลมมานี่ โอ้ คือสิหนาวแฮงพี่น้อง คันลมมานี่คือสิหนาวแฮง อันนี้ลมยังบ่มาเลย ขออนุญาตด้วยครับ นี่ครับ เต็นท์ศิลปินก็สิอยู่จั่งซี้แหละครับ เดี๋ยวรถลำโพงมาก็น่าสิเอาสังกะสีมาปิดนะครับ รถลำโพงมาก่อนครับ ตอนนี้รอแต่รถลำโพงอย่างเดียวครับ ถ้ารถลำโพงมาก็คือปิดครับ ปิดเป็นสัดส่วน บ่ให้เขาเข้ามาหาศิลปินได้ครับ นี่ครับ ศิลปิน เยี่ยมลูกสาวครับแม่ เป็นลูกสาว พระสแตนด์บายเรียบร้อย เครื่องปั่นไฟ ขอบคุณทุกการติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official สวัสดีครับ